สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนะคะจากเพจเปิดกิจการ Start Again for the Talk และก็เพจชื่อ .se นะคะ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างการจดทะเบียน สอง แบบนะคะ ที่หลายคนอาจจะมีความสงสัย ก็คือการจดทะเบียนบริษัทแบบ Aktiebolag และการจดทะเบียนบริษัทแบบ Enskild firma ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ พี่จะเล่าใน การเปรียบเทียบนะคะ เป็นอยู่ สี่ เรื่องดังนี้ก็คือในเรื่องขั้นตอนของการเปิดนะคะ การบริหารจัดการบริษัท สอง ประเภทนี้เป็นอย่างไร แล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละประเภทนะคะ แล้วก็ความจำเป็นนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นความเห็นของพี่เองว่าควรจะเลือกแบบไหนดีนะขั้นตอนการเปิดบริษัท แบบ Aktiebolag นะคะ พี่จะขอพูดสั้นๆนะคะ ไม่ลงรายละเอียดมากนะคะ ในข้อแรกนะคะ การเปิดบริษัทแบบ Aktiebolag ต้องมีทุนจดทะเบียนเริ่มต้นนะคะ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองหมื่นห้าพัน โครนนะคะ แต่ว่าในปีถัดไปหรือปีอื่นเนี่ยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ยอดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครจะจด ทะเบียนแบบ Aktiebolag ต้องเช็คอีกทีในเว็บไซต์ของ Bolagsverket หรือว่าทุนจดทะเบียนณปีนั้นเท่าไหร่นะคะ ณปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โครนค่ะ สิ่งที่สองที่จะต้องทำก็คือเราต้องสมัครการเปิด Aktiebolag ในเว็บไซต์ของ worksam dot se นะคะ สิ่งที่จะต้องส่งตามไปก็คือ Bankintyg นะคะ หรือใบรับรองจากธนาคาร สิ่งที่จะต้องมีถัดมานะคะก็คือ Stiftelseurkund นะคะ อันนี้เป็นหนังสือ ลายลักษณ์อักษรจากคณะกรรมการบริษัทนะคะ คณะกรรมการบริษัทก็จะประกอบด้วยนักกฎหมายผู้ผู้ถือหุ้นแล้วก็นักบัญชี แม้ว่าเราจะเป็นเจ้าของ บริษัท Aktiebolag นี้เพียงแค่คนเดียวก็ต้องทำเอกสารนี้ขึ้นมานะคะ ถัดมาที่จะต้องทำนะคะก็คือการยื่นขอ F-skatt ของบริษัท Aktiebolag นะคะ การยื่นขอก็เขียนคำร้องนะคะในเว็บไซต์ของ worksam dot se หรือว่าไปเขียนคำร้องในเว็บไซต์ของ Skatteverket ก็ได้ค่ะ การเปิดบริษัทแบบ Enskild firma นะคะ ขั้นตอนมีอย่างเดียวนะคะ การเปิดบริษัทก็สมบูรณ์ก็คือการเข้าไปกรอกแบบฟอร์มใน worksam dot se หรือว่า ในเว็บไซต์ของ Skatteverket หรือว่าสรรพากรนะคะ เมื่อกรอกไปแล้ว แล้วก็ทางสรรพากรgodkänt หรือว่าผ่านตรวจผ่าน แล้วก็ส่งเอกสารว่าเราได้ F-skatt number อะไรมา ก็ถือว่าการ จดบริษัทแบบ Enskild firma สมบูรณ์แล้วค่ะ เมื่อเปรียบเทียบในแง่ของขั้นตอนการจดทะเบียนนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าการจดทะเบียนแบบ Enskild firma เนี่ยง่ายกว่าการจดทะเบียนแบบ Aktiebolag เพราะขั้นตอนน้อยกว่า และไม่ต้องใช้เงินทุนจดทะเบียน สองหมื่นห้าพัน โครนนะคะ ไม่ต้องใช้ทุนเลย ส่วน Aktiebolag ต้องมีทุนนะคะ การเปิด Enskild firma นะคะเหมาะสำหรับใครที่มาทำเป็นฟรีทำกิจการเพื่อเป็นฟรีแลนซ์อย่าเข้าใจผิดที่ว่าคำว่าฟรีแลนซ์เนี่ยไม่จดบริษัทเลยไม่ใช่นะคะ การทำฟรีแลนซ์อย่างเช่นบริษัทเล็กๆ ใช้ความสามารถของตัวเราเองนะคะ ไม่ได้มีลูกจ้างนะคะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือการจดทะเบียนการเปิดบริษัทแบบ Enskild firma นะคะนี่คือนี่คือความแตกต่าง เมื่อมาคุยถึงเรื่องการบริหารจัดการนะคะ หลังร้านหรือเบื้องหลัง การบริหารจัดการ Enskild firma จะง่ายกว่า Aktiebolag นะคะ เพราะว่าในขั้นตอนที่จะต้องทำเหมือนกันนะคะ ก็คือทำบัญชีส่งภาษีนะคะ ขายสินค้าให้กับลูกค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ทั้ง Aktiebolag และ Enskild firma ต้องทำเหมือนกัน มีความรับผิดชอบเหมือนกันนะคะ แต่ Aktiebolag ต้องทำสิ่งหนึ่งซึ่งมากกว่าก็คือจะต้องไปทำบัญชีนะคะใน Bolagsverket ด้วยทุกปีนะคะ ข้อดีข้อเสียของการจดทะเบียนแบบ Aktiebolag ก็คือ สิ่งที่เป็นข้อเสียก็คือ Aktiebolag เนี่ยต้องมีทุนจดทะเบียนนะคะ ข้อเสียของการจดทะเบียนแบบ Enskild firma ก็คือ ถ้าสมมติว่าบริษัทแบบ Enskild firma เนี่ยขาดทุนนะคะ เจ้าของบริษัทเนี่ยอาจจะขาดทุนไปด้วยเป็นหนี้ไปด้วย แต่เมื่อจดทะเบียนแบบ Aktiebolag ถ้าบริษัทขาดทุนนะคะ เจ้าของบริษัทเนี่ยเราลงทุนแค่ สองหมื่นห้าพัน โครนนะคะ ถ้าบริษัทเจ๊งติดหนี้นะคะ ก็มีความเสี่ยงแค่ สองหมื่นห้าพัน โครนนะคะ ไม่มากกว่านั้น อีกอันนึงที่เป็นข้อเสียคือ Aktiebolag เนี่ยเจ้าของไม่สามารถยืมเงินบริษัทมามาเป็นเงินของตัวเองไม่ไม่สามารถยืมกันไปยืมกันมา แต่ Enskild firma เนี่ยสามารถทำได้นะคะ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำให้ทำนะ แนะนำให้ เงินของบริษัทก็ใช้ของบริษัทเงินของตัวเราเองก็ใช้ของตัวเราเองไปจะดีที่สุดนะคะ ข้อดีของการเปิดบริษัทแบบ Enskild firma ก็คือง่ายในการจดทะเบียนแล้วก็ง่ายในการเริ่มต้นนะคะ การจดทะเบียนแบบ Enskild firma เนี่ยก็ใช้เพียงแค่คนคนเดียวนะคะ ไม่ต้องมีคณะกรรมการเยอะแยะนะคะ แล้วก็การทำบัญชีแบบ Enskild firma ก็เป็นการทำบัญชีอย่างง่ายนะคะ ไม่ต้องมีรูปแบบ หรือว่าไม่ไม่ต้องทำแบบ formal หรือเป็นทางการมากนะคะ สามารถทำแบบยืดหยุ่นแบบเล็กง่ายๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการจดทะเบียนแบบ Enskild firma คือ ค่าจ้างทำบัญชีอาจจะมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการทำบัญชีของ Aktiebolag ค่ะ ความน่าเชื่อถือและความจำเป็นของการจดทะเบียนแบบสองประเภทนี้ก็คือ การจดทะเบียนแบบ Aktiebolag นะคะ อาจจะมีความจำเป็นเมื่อนะคะเราเปิดบางกิจการบางอย่าง กิจการคาสิโนนะคะทะเบียนแบบ Aktiebolag เท่านั้นนะคะจดทะเบียนแล้วเปิดกิจการคาสิโนเป็นแบบ Enskild firma ไม่ได้ อันนี้เป็นข้อบังคับนะคะ หรือการเช่าสถานที่บางอย่างนะคะ เจ้าของสถานที่อาจจะไม่ godkänd หรือไม่โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่จะไปเช่าสถานที่เนี่ยจดทะเบียนแบบ Enskild firma นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องจดแบบ Aktiebolag หรือแบบอื่นตามที่ผู้เช่าสถานที่ ระบุไว้ ความเห็นของพี่นะคะสำหรับ การเปิดกิจการแบบไหนดีกว่ากันนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่สถานการณ์นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งเปิดกิจการใหม่นะคะ ยังไม่มีลูกจ้าง ยังลองผิดลองถูกอยู่ทำนู่นนิดทำนี่หน่อยนะคะ พี่แนะนำให้เปิดแบบ Enskild firma ถ้าสมมุติว่ากิจการเราเจริญรุ่งเรืองมีลูกค้าเพิ่มขึ้นต้องจ้างลูกจ้างนะคะ ต้องซื้อสินค้ามากขึ้น ต้องมีความเสี่ยงมากขึ้น ก็เปลี่ยนเป็น Aktiebolag หรือบางคนมีงานประจำอยู่ต้องการเปิดบริษัทแบบทำงานเป็น sideline นะคะ อันนี้พี่ก็แนะนำให้เปิดบริษัทเป็นแบบ Enskild firma หรืออย่างง่ายนะคะ สุดท้ายความคิดของเราเองว่าอันไหนดีกว่ากันนะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือการฟังความคิดเห็นนะคะ ปรึกษาหลายๆคนว่าอันไหนดีกว่ากัน อันไหนอันนี้มีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรนะคะ แล้วอย่าลืมนำมาประมวลผลนะคะ เป็นความคิดของเราแล้วก็ตัดสินใจนะคะ บางคนนะคะเปิดบริษัทครั้งแรกนะคะ แต่มีความ ชอบความเป็นระบบระเบียบ หลังจากที่ฟังนู่นนี่ข้อดีข้อเสียสารพัดแล้ว ก็ยังตัดสินใจเลือก การเปิดบริษัทแบบ Aktiebolag อยู่ดี อันนี้ก็แล้วแต่ละคนอีกเหมือนกันนะคะ หรือบางคนที่เป็นเจ้าของกิจการที่มี อสังหาริมทรัพย์เยอะๆ มีทรัพย์สินของบริษัทเยอะๆเนี่ย บางคนก็อาจจะเลือกเป็น Enskild firma ก็ได้อะไรเงี้ย คืออันนี้แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่เจ้าของว่าเราจะตัดสินใจอย่างไร จดบริษัทแบบ Aktiebolag เนี่ยใช้ทุนมากกว่า แต่ถ้าเขาไม่มายนะคะ ไม่มีปัญหาเนี่ยเขาอยากเปิดก็คือเปิดแบบ Aktiebolag ได้ อันนี้คือแล้วแต่คนจริงๆนะคะ สุดท้ายหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะกำลังจะตัดสินใจเลือกเปิดบริษัท Enskild firma หรือ Aktiebolag หากมีคำถามนะคะ ส่งได้ที่ info at ชื่อ dot se หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ พี่ก็จะค่อยๆทยอยตอบคำถาม ข้อสงสัยให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ